สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your friend is a doctor ทาง Dr.V Channel นะครับผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยเพื่อนของท่านนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นค่ำคืนของวันอังคารที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2564 นะครับ ช่วงนี้ก็ 3 ทุ่มกว่าๆนะ ผมมาอัดคลิปนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าในช่วงนี้นะครับ เราได้รับข่าวคราวเกี่ยวกับการฉีด vaccine covid-19 ใช่ไหมที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับโดยสรุปไทม์ไลน์ของ vaccine ในประเทศไทยเนี่ยในช่วงประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับเราก็จะได้ฉีดประมาณ 200,000 โดสนะครับที่จะส่งมาจากเมืองจีนนะครับพอปลายเดือนมีนานะก็จะมาอีก 800,000 ปลายเดือนเมษานะครับก็จะมาอีก 1 ล้านโดสรวม 2 ล้านโดสพอพฤษภาคมเนี่ยนะครับเราก็จะได้รับ vaccine 26 ล้านโดสเลยชุดใหญ่เลยมาจากออกซฟอร์ดแอสตราเซเนกานะครับ และผมเชื่อว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีระลอกของการฉีด vaccine มาเรื่อยๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เรากำลังจะได้ฉีด vaccine แล้วเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าคำถามหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าแล้ว vaccine เนี่ยนะครับจะสามารถที่จะป้องกันเรานะให้ไม่เป็น covid19 ได้จริงหรือไม่นะครับและถ้าป้องกันได้จริงๆเนี่ยนะครับเราจะป้องกันไปได้อีกนานเท่าไหร่เราจำเป็นที่จะต้องฉีด vaccine นะทุกปีไหมนะเหมือนไข้หวัดใหญ่นะที่เราฉีด vaccine ไข้หวัดใหญ่กันทุกปีนะครับนะอันนี้ก็เป็นคำถามที่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็ต้องอยากรู้นะครับ จริงๆเนี่ยก็ไม่ใช่เฉพาะพวกเราหรอกครับที่อยากรู้นะทั่วโลกอยากรู้กันหมด แต่ว่าคำตอบเนี่ยคงยังบอกไม่ได้ชัดเจนในวันนี้นะเหตุผลก็เพราะว่าเรายังไม่ได้เริ่มฉีด vaccine จริงๆจังเลยนะเอาว่าคนที่ฉีด vaccine เนี่ยแล้วเนี่ยในโลกเนี่ยนะครับก็มีอยู่หลายล้านคนแล้วนะเอาจริงๆเพื่อนๆครับมีคนที่รับ vaccine แล้วหลายล้านคนนะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะบอกได้จริงๆนะว่าเขาจะติดโควิดไหมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการศึกษาเนี่ยนะครับพอดีว่าผมเห็นการศึกษาฉบับนี้นะครับซึ่งเป็นการศึกษาที่น่าจะเอามาเทียบเคียงได้นะครับว่าเราเนี่ย หลังจากได้รับ vaccine แล้วเนี่ยภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเนี่ย จะมีภูมิเนี่ยอยู่นานเท่าไหร่นะครับ บังเอิญนะครับผมไปอ่านในเว็บ MD นะครับซึ่งเขาสรุปมานะครับในจากนิตยสาร Science นะครับ 2021 เมื่อเดือน January นี่เองนะครับก็มีคุณหมอแคโรลีนนะครับคริสนะครับท่านไปสรุปมาซึ่งตีพิมพ์ออกมาในเว็บ MD เมื่อวันที่ 8 มกราคมปี 2021 นะครับซึ่งก็คือไม่กี่วันที่แล้วมานี่เองนะครับเป็นการศึกษาที่น่าสนใจมากๆเลยครับเพื่อนๆครับว่าหลังจากที่คนไข้ที่ติดเชื้อนะอันนี้ไม่ได้พูดถึงการฉีด vaccine นะครับแต่เป็นการพูดถึงคนไข้ที่ติดเชื้อนะ covid-19 แล้วเนี่ยนะครับ นะเขาไปดูว่าคนที่ติดเชื้อไปแล้วเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยจะสร้างภูมิคุ้มกันนะคุ้มกันร่างกายเราเนี่ยได้นานเท่าไหร่นะซึ่งน่าสนใจทีเดียวนะครับผมเชื่อว่าการที่เราติดเชื้อหรือการที่เราได้รับ vaccine เนี่ยก็เป็น scenario ที่คล้ายๆกันนะครับ ในการศึกษานี้นะครับผมจะเล่าให้ฟังนะก็เป็นการศึกษาไปวิเคราะห์นะครับเอาเลือดตัวอย่างนะครับไปตรวจหาภูมิคุ้มกันนะโดยการศึกษาเนี่ยเขาตรวจไป254 ตัวอย่างของเลือดนะครับในจำนวนคนไข้ทั้งหมด188 คนที่ติดเชื้อ covid19 แล้วนะครับทั่วประเทศนะการศึกษานี้น่าจะทำที่ประเทศอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นการศึกษานี้ก็กระจายไปทั่วประเทศอเมริกานะครับโดยอาการเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันตั้งแต่ไม่มีอาการเลยนะครับมีอาการเบาอาการปานกลางอาการหนักนะครับนะผมเคยสรุปลักษณะของอาการของคนไข้ที่ติดเชื้อ covid19 ให้ฟังแล้วถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูก็ขอให้ย้อนกลับไปดูคลิปนั้นด้วยนะครับ จากการศึกษานี้นะครับ188 คนนะครับที่ติดเชื้อ covid19 เนี่ยพบว่าส่วนใหญ่ 93% นะครับเป็นคนไข้ที่ติดเชื้อแบบไม่ได้นอนโรงพยาบาลนะครับไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเลยนะครับ หลังจากเขาเอาตัวอย่างเลือดเนี่ยมาตรวจดูนะครับพบว่าอย่างนี้ครับเพื่อนๆครับแอนติบอดีนะครับแอนติบอดีเนี่ยก็คือภูมิคุ้มกันของร่างกายเรานะหลังจากที่เราได้รับเชื้อไวรัสนะ ผมจะพูดในลักษณะของภาษาแพทย์นิดหนึ่งเพราะว่าคงมีความจำเป็นที่จะต้อง ใช้ภาษาของการแพทย์นะครับตัวไวรัสเนี่ยนะครับนะเมื่อเข้าสู่ร่างกายเราเนี่ยนะครับร่างกายเราผมจะขอเรียกอนุญาตเรียกตัวไวรัสพวกนั้นว่าแอนติเจนนะครับแอนติเจนนะพอแอนติเจนเข้าร่างกายเราเนี่ยร่างกายเราจะตอบสนองโดยการสร้างแอนติบอดีซึ่งกระบวนการที่กว่าจะสร้างแอนติบอดีเนี่ยนะครับก็เป็นกระบวนการทางระบบภูมิคุ้มกันวิทยานะจะมีเซลล์ เต็มไปหมดเลยกระบวนการเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งจะมีทั้ง B เซลล์ T เซลล์นะ helper T เซลล์อะไรผมจะอาจจะพูดนิดๆหน่อยๆเป็นภาษาทางการแพทย์นะครับเพื่อให้เนื้อความเนี่ยครบสมบูรณ์แต่ว่าเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังโดยเนื้อหาตอนหลังทีเพราะนั้นเพื่อนๆที่ฟังแล้วยังไม่เข้าใจทางภาษาทางการแพทย์เนี่ยก็ ทนฟังไปนิดนึงเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับนะตัวแอนติบอดีนะครับก็คือภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราเนี่ยนะครับจะถูกสร้างขึ้นมานะครับหลังจากที่ติดเชื้อไปแล้วประมาณหลังจากติดเชื้อไปแล้วไม่นานนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงประมาณ1เดือนถึง8เดือนหลังติดเชื้อเนี่ยนะครับโดยพบว่าหลังจาก8เดือนผ่านไปแล้วเนี่ยนะครับภูมิคุ้มกันนะก็คือตัวแอนติบอดีเนี่ยจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับนะอันนี้คือลักษณะของแอนติบอดีนะครับ มีตัว B cell B cell เนี่ยเป็นเขาเรียก memory B cell memory B cell เนี่ยมีส่วนในภูมิคุ้มกันของร่างกายก็คือว่าตัว memory B cell เนี่ยนะครับซึ่งเป็นตัวที่จะไปสร้างแอนติบอดีต่อนั่นแหละนะครับ พบว่าตัว Memory B cell คือ B cell ที่เอาไว้จำเชื้อโรคเนี่ยนะครับจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะหลังจาก 4 เดือนแรกนะครับแล้วก็จะอยู่คงที่ไปนะจนถึงประมาณสัก 8 เดือนแล้วลดลง เพื่อนๆสังเกตอะไรไหม 8 เดือนนะภูมิคุ้มกันทั้งตัวแอนติบอดีเองทั้งตัว Memory B cell ที่จะไปสร้างแอนติบอดีพบว่าลดลงนะครับ T cell T cell ก็เป็นเซลล์อีกชนิดหนึ่งนะครับในการต่อต้านเชื้อโรคซึ่ง T cell เนี่ยจะเป็นตัวคอยไปจับนะคอยจำตัวแอนติเจนของไวรัสนะครับ เขาพบว่าตัว Memory T cell เนี่ยนะครับซึ่งเป็นตัวที่ตัวแรกๆเลยก่อนจะเป็น B cell เป็นตัวกระตุ้น immune เป็นตัวกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มลดลงนะครับตั้งแต่ประมาณช่วง 4-6 เดือนแรกหลังติดเชื้อนะ T cell เนี่ยลดลงไปก่อนนะครับนะ มีเซลล์อีกแบบหนึ่งซึ่งเป็น T cell เหมือนกันแต่เรียกว่า helper T cell นะครับซึ่งก็มีส่วนช่วยในให้ B cell ในสร้างแอนติบอดีเหมือนกันก็พบว่าลดลงหลังจากติดเชื้อไปแล้วประมาณ 6 เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าอะไรครับสรุปได้ว่าเซลล์ภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเนี่ยนะค่อยๆลดลงเรื่อยๆแอนติบอดีนะที่ควรจะใช้ในการต่อสู้ของกับเชื้อโรคเนี่ยก็ลดลงเรื่อยๆเช่นเดียวกันหลังจาก 8 เดือนไปแล้วนะครับ นะ โดยเขาการศึกษานี้นะครับพบว่าแอนติบอดีและ Memory B cell เนี่ยจะสูงนะครับในคนที่นอนโรงพยาบาลนะซึ่งนั่นก็หมายความว่าคนที่มีอาการมากเนี่ยนะจะมีระบบภูมิคุ้มกันที่เหนือกว่านะคนที่มีอาการเบาๆนั่นเองนะก็เหมือนกับได้เชื้อไปเยอะแอนติบอดีก็เยอะการจดจำได้ก็เยอะนะร่างกายเราก็จะมีภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโรคนั้นนานกว่านะเพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าคนที่มีอาการมากหรือคนที่นอนโรงพยาบาลในการศึกษาเนี่ยพบว่า ภูมิคุ้มกันของร่างกายเขาอยู่ได้มากกว่านะครับนะ ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเรานะครับสามารถที่จะไป ลดอัตราการติดเชื้อซ้ำนะครับลดจำนวนไวรัสนะครับคือไวรัลโหลดได้นะครับแล้วก็ลด การ ความรุนแรงของการติดเชื้อโรคได้ในอนาคตนั่นเองนะครับคือคนที่เคยติดเชื้อไปแล้วเนี่ยมีภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเนี่ยนะครับก็พบว่าการติดเชื้อต่อไปเนี่ยจะไม่รุนแรงเท่านะครับแล้วก็ตัวไวรัสก็จะไม่สูงมากนะครับแล้วก็โอกาสที่จะเกิดการติดเชื้อซ้ำเนี่ยน้อยลงแต่อย่างไรก็ตามนะครับเพื่อนๆคงจะได้ยินข่าวอยู่เรื่อยๆใช่ไหมว่าเราพบการติดเชื้อซ้ำในคนที่เป็น covid19 มาเรื่อยๆนะครับแต่จากการศึกษานี้นะครับเขาพบว่าไงรู้ไหมครับเขาพบว่าส่วนใหญ่การติดเชื้อซ้ำเนี่ยหรือ reinfection เนี่ยนะครับจะ คนไข้เนี่ยจะไม่ค่อยมีอาการนะไปตรวจพบเชื้อเฉยๆแต่ไม่มีอาการหรือมีอาการค่อนข้างที่จะเบามากนั่นเองนะครับ โดยการศึกษาที่ผมเล่ามาให้เพื่อนๆฟังทั้งหมดนี้นะครับผมสรุปให้เพื่อนๆฟังง่ายๆอย่างนี้นะครับ อันที่ 1 ก็คือว่าสรุปให้ฟัง 3 ข้อ ข้อที่ 1 ก็คือว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะชัวร์เลยนะในช่วงที่1ถึง8เดือนแรกเนี่ยชัวร์นะครับเพราะฉะนั้นหลังจาก 8 เดือนเนี่ยภูมิคุ้มกันของเราลดลงเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นถามว่ามีโอกาสที่ติดเชื้อซ้ำได้ไหมผมเชื่อว่ามีนะครับมีโอกาสติดเชื้อหลังจาก 8 เดือนนะเพราะฉะนั้นแนวโน้มของ vaccine เนี่ยนะอาจจะป้องกันเราได้ปีต่อปีนะครับบางทีเนี่ยในปีหนึ่งอาจจะต้องไปฉีดกระตุ้นคล้ายๆลักษณะของไข้หวัดใหญ่นะครับคอมเมนต์อันนี้เป็นคอมเมนต์ของผมเองนะครับนะเอาเฉพาะการศึกษาเนี่ยเขาพูดว่ามีภูมิคุ้มกันแน่ๆในช่วงประมาณ 1-8 เดือนนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือว่าคนที่มีอาการรุนแรงนะคือมีอาการหนักกว่าพบว่านะครับมีภูมิคุ้มกันที่สูงกว่าคนที่มีอาการเบานะครับนะอันนี้คือข้อที่ 2 ที่สรุปจากการศึกษาอันนี้นะครับ อันที่3นะครับ เขาบอกว่าการติดเชื้อซ้ำเนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าคนที่ติดเชื้อซ้ำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่มีอาการหรืออาการเบานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการศึกษาอันนี้นะคงจะไปพอเทียบเคียงได้กับ vaccine ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ การฉีด vaccine เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นการป้องกันเราได้แน่และจะทำให้โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยค่อยๆลดลงนะทำให้เรามีเวลานะที่จะตั้งตัวใหม่ตั้งหลักนะที่จะต่อสู้กับโรคนี้นะแม้ว่าการฉีด vaccine ไปแล้วเนี่ยอาจจะป้องกันไม่ได้ตลอดชีวิตก็ตามนะแต่จากการศึกษานี้ก็บอกเราได้ครับว่าอย่างน้อยก็กันได้ 8 เดือนนะครับ แล้วถ้าท่านไปติดเชื้อซ้ำ scenario เดียวกันสมมุติว่าการติดเชื้อซ้ำ เกิดขึ้นลักษณะเดียวกับคนที่ติดเชื้อในcovid19 ในการศึกษานี้การติดเชื้อซ้ำก็จะมีอาการเบานะครับ จำนวนไวรัสก็จะไม่สูงมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าส่วนใหญ่ก็คือไม่มีอาการหรือมีอาการเบานั่นเองนะเพราะฉะนั้น vaccine เนี่ยผมเชื่อว่ายังไงก็ตามคงจะมีประโยชน์แน่นะครับแต่ว่า ภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเนี่ยจะสามารถที่จะป้องกันเราจากcovid19 ได้ต่อไปนานเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องมีการศึกษาเกี่ยวกับ vaccine อีกรอบหนึ่งนะครับแต่จากตัวโรคเนี่ยสรุปก็คือประมาณ 8 เดือนนะครับเพื่อนๆครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ